สวัสดีครับ ขุนศรีแลนด์วันนี้พามาดูที่ดินสวยๆย่านถนน สามสี่ห้า นะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ แปลงด้านหลังผมเนี่ยเนื้อที่เจ็ดสิบแปดตารางวานะครับ เป็นที่ดินแปลงมุมด้วยนะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินโซน สามสี่ห้า หรือว่าใกล้ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะ ส่วนราคาและรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ เจ็ดสิบแปด ตารางวานะเป็นที่ดินแปลงมุม ปัจจุบันที่ดินของเราถมทั้งแปลงแล้วนะครับค่าขายตารางวาละ สองหมื่น บาทนะครับ ราคาทั้งแปลง จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ จุดเด่นก็คือเป็นที่ดินแปลงมุมนะครับ ถมทั้งแปลงแล้วพิกัดอยู่ในโครงการอริสราเพสนะอยู่ตรงหัวมุมซอยสามพอดีนะครับ การเดินทางถือว่าสะดวกเลยนะครับ จากถนนวงแหวนกาญจนาเข้ามา สองจุดห้า กิโลเมตร จาก สามสี่ห้า ก็ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร จากเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะ เข้ามาด้านนี้ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรครับ บริบทภายในซอยก็มีทั้งบ้านเรือนคนอยู่อาศัยมี จุดเด่นคือเป็นที่ดินแปลงมุมนะครับ ระบบไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดถนนสาธารณะทั้งสองด้านเลยนะครับ ที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ ท่านใดสนใจเราเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ หก ห้า คุณศรีนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ